ลายข้อมือแบบไหนนะคะ ที่จะมีดวงเป็นเศรษฐี ดวงดีมีโชคมีลาภนะคะ ลองเช็คกันดูหน่อย ว่าข้อมือของเราบอกโชคชะตาของตัวเราได้จริงหรือไม่ค่ะ สำหรับนะคะวิธีการดูเส้นข้อมือ หรือเส้นที่เป็นเส้นนะคะ ที่ข้อมือของเราจะบ่งบอกถึงเรื่องต่างๆได้นะคะ ลองมาดูว่าลายมือแต่ละเส้นของคุณนะคะ จะบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างค่ะ สำหรับข้อมือเส้นที่หนึ่งจะบ่งบอกเรื่องของสุขภาพและก็ชีวิต เส้นที่สองนะคะจะบอกเรื่องของความสำเร็จค่ะ เส้นที่สามที่ข้อมือจะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์กับคนอื่น และเส้นที่สี่นะคะที่ข้อมือจะบ่งบอกถึงเรื่องของครอบครัวค่ะ โดยสรุปก็คือทุกเส้นนะคะ หากมีความชัดเจนแล้วก็เป็นเส้นข้อมือที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นหรือสี่เส้น ไม่ขรุขระนะคะ หรือไม่มีสัญ